สวัสดีค่ะ NN Property ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอ บ้านใหม่ทรงปั้นหยาโซนสารภีใกล้เมืองค่ะ เป็นบ้านติดถนนสาธารณะ สามารถค้าขายได้ ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้ตลาดสดยางเนิ้ง ใกล้ตลาดน้ำโท้ง ใกล้โรงเรียนสารภี เนื้อที่ สี่สิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ ขายในราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนเลยค่ะ พร้อมของแถมฟรี ระบบกำจัดปลวก มุ้งลวดทั้งหลัง เคาน์เตอร์ครัวซิงค์น้ำ โรงจอดรถพร้อมปูกระเบื้อง ปูสนามหญ้าหน้าบ้านให้ด้วยค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์โทรใต้ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ บริการยื่นสินเชื่อให้ฟรีค่ะ